พระสุนทรสมาจารย์ พรหมอินทโชติ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าคุณพระสุนทรสมาจารย์ หรือที่รู้จักกันในนาม หลวงปู่พรหม วัดกัลยาณมิตร พระอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งสดิตเตี่ย กรมหลวงชุมพร เคารพนับถือมาก ทรงประจักษ์แจ้งในพระเวทวิทยาคมของท่าน หลวงปู่พรหมเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงปู่เสง วัดกัลยาณมิตร ดำรงตนเป็นที่พึ่งแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ตลอดชั่วอายุไขของท่าน ท่านมีนามเดิมว่า พรหม ฉายา อินทโชติ เกิดในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อวันเสาร์ เดือนยี่ ปีมะเสง พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ที่ตำบลหัวย่าน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เมื่ออายุ เก้า ปี มาอยู่กับพระประหลัดมากผู้เป็นลุง ที่วัดกัลยาณมิตร อายุ สิบเอ็ด ปี บรรพชาเป็นสามเณร และเริ่มศึกษาพระปริยัติธรรม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า อุปสมบทที่วัดเชิงเลน โดยมีพระครูแจ้ง วัดธรรมศาลา เป็นพระอุปชายะ พระสมุทรชุ่ม วัดกัลยาณมิตร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระภิกษุชู วัดเชิงเลน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จำพรรษาที่วัดกัลยาณมิตร ท่านศึกษาวิชาความรู้ทุกๆแขนงอย่างเอาจริงเอาจัง ทั้งวิชากรรมฐาน พระเวทวิทยาคม โหราศาสตร์ มีจริยวัตรตรงงดงาม เคร่งครัดปฏิบัติในธรรมวินัย ถือสันโดษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะที่พระสุนทรสมาจารย์ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ท่านทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดูแลถาวรวัตถุภายในวัดสม่ำเสมอ มีศรัทธาสร้างพระพุทธรูปยืนปางลีลา สูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ประดิษฐานอยู่ชั้นบนของหอกลอง หอระฆัง หล่อระฆังขนาดใหญ่หนัก สิบสาม ตัน และสร้างกลองใหญ่แขวนตั้งไว้ในหอนั้น นอกจากนั้นได้สร้างวัตถุมงคลทั้งพระเนื้อผง เนื้อโลหะ เครื่องรางของขลัง ผ้ายัน ล็อกเก็ตรูปเหมือน เงินลงยา พระนาคปรกเนื้อโลหะ พระพิมพ์สมเด็จเนื้อผง เหรียญเสมา พระเม็ดข้าวเม่า เป็นต้น พระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมสูง ท่านละสังขารเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ห้าสิบเจ็ด พรรษา